สวัสดีครับคุณผู้ชมรายการ Mickey's Dictionary วันนี้เสนอคำว่า this สะกดว่า THIS ออกเสียงว่า this ภาษาอังกฤษมีสองเสียงสำหรับออกเสียงอย่างถูกต้อง T กับ H ด้วยกันไม่ใช่ทอทหารเล่นออกมาระวังฟัน แปลว่านี้ก็คือ this พร้อมแล้วขอเสียงหน่อยหนึ่งสองสาม this เต็มเต็มสำหรับวันนี้สวัสดีครับ